สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไร้สังกัดดังซึ้งครับพี่น้อง โอ้วันนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมทีมงาน ทีมงานไร้สังกัดหรือว่า เมืองตะลุงผักสดครับ มาวิ่งร่วม กับทีมงาน ของ เพชรพูนทองครับพี่น้องเพชรพูนทอง อ้าว ทางนู้นก็มีทีมงาน6ล้อลงไปวิ่งร่วมแล้ว ทางด้าน10ล้อ อู้ ใส่เยอะอยู่เหมือนกันพี่น้องใส่เยอะอยู่เหมือนกันดูครับ น่าจะเรียก6ล้อมาเสริมครับเพราะว่า รถ6แมคโครจอดรอครับ ป้าด โอ้มันเป็นงี้ล่ะนี่อันตรายนะนี่ ลองแหนบหักนะเนี่ย นี่ฮะ รถ6ล้อรถ วิ่งสวนกันทั้งยางทั้งด้านยางก้าวนี่ วิ่งไวมากครับเหมือนกับเรลลี่เลยฮะแข่งกันดูครับพี่น้อง โอ้ เนื้อที่50ไร่นะพี่น้อง ประมาณ50ไร่ครับมันเยอะกว่า50ไร่นะแต่ว่าได้ยินว่าจะขุดแค่50ไร่ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ใส่เยอะอยู่นะแต่ว่าดินมันเป็นก้อนนี่ก็มองดูเยอะนะแต่ว่า ถ้าดินไม่เป็นก้อนเป็นร่วนๆนี่โอ้ยพี่น้อง สุดจัดเหมือนงานเหมาครับงานคิวนะพี่น้องงานคิว อ่ะ สนใจก็ ทักเข้ามาครับทักเข้ามา ถามเสียบอยครับว่าจะรับรถเพิ่มหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ ตรงนี้ก็มีทั้ง10ล้อรถแมคโครนี่ก็มีหลายค่ายหลายยี่ห้อนะครับ หลายค่ายหลายยี่ห้อมาก แคทโกเบโคมัสุ อะไรอีก ดูราแม็ก โอ้ฮีราแม็ก ฮีรูแม็กนะครับฮีรูแม็ก โอ้ นี่ฮะเจ้าแคทตัวใหม่ครับพี่น้อง ยืนจังก้าอยู่นี่ฮะไม่ได้ลงงานครับ ไม่ได้ลงงาน ไม่รู้ว่าคนขับไม่มาหรือว่ายังไงครับ อ้าว เปลี่ยนทิศทางลงดินแล้วฮะ เจ้า ไร้สังกัด เปลี่ยนทิศทางลงดินเราไม่ได้ตามไป ที่ ลงดินนะพี่น้อง เราก็ขอตัวกลับนะครับ ขอตัวกลับ ตรงนี้ โอ้ งานอยู่ยาวครับ สัก50 ไร่ในงานอยู่ยาวมาก ถ้าอุปสรรคฝนไม่ตกนี่ก็ถือว่า ดีไปฮะพี่น้องดีไป แต่ว่าถ้าฝนตกก็ แย่นิดหน่อยครับ ก็จะมีปัญหาประสบ ปัญหากับการทำงานนะ ตอนนี้เราก็ ตรงนี้นี่ตรงนาข้าวนะพี่น้องนาข้าวมันไม่มีน้ำนะแต่ว่า ในบ่อในสระนี่น้ำอยู่นะครับน้ำเจียงนองนะฮะ ตรงนี้ผมก็ออกจากบ่อมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น บ้าน ตาแก่ครับพี่น้องบ้านตาแก่ทางเข้ามานะ บ้านตาแก่ครับหมู่2ครับ นี่ครับ ท่านใดจะเข้ามาดูมาชมมาติดตามก็เข้ามาได้ครับ ที่ บ้านตาแก่หมู่2พี่น้องอำเภอพระพลาชัยนะครับ อำเภอพระพลาชัยตรงนี้น่าจะเป็นเขตประโคนชัยหรือเปล่า บ้านตาแก่เนี่ยผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าอยู่พระพลาชัยฮะ จะเขตประโคนชัยหรือว่าจะเขตสุรินทร์อันนี้เราไม่รู้ว่าเขตเขาถึงตรงไหนนะ ก็สำหรับ ทางด้าน รถเราก็เข้ามาวิ่งร่วมอยู่2คันนะครับ เข้ามาวิ่งร่วมอยู่2คันมี เหลืองอารามงามเทแล้วก็ น้องใหม่ไร้สังกัดนะเขียวโกเบนะครับ คันที่เจ้าอามขับนะฮะ ส่วน แดงจึงคืงนี่ก็ไปวิ่งร่วมกับสระหลวงเหมือนกันครับแต่เป็นสระหลวงประมาณ สักไร่หนึ่งพี่น้องไร่กว่าๆนะไร่กว่าๆก็ ในทางออกนะครับ ก็จะมีวิ่งเทในหมู่บ้านนะ มีวิ่งเทในหมู่บ้านนะครับ พี่น้อง ก็ นี่ฮะ เออหมู่บ้านก็เชิงจะยังเป็นหมู่บ้านที่ ล้าหลังอยู่นะครับ ยังที่จะเป็นหมู่บ้านล้าหลังอยู่ บางที่บาง โอ้นี่ฮะที่ถมก็จะถมมาถึงนี่เลย โอ้ เอาคันนี้ยังไงเนี่ย ลงไปปั่นด้านล่างนี่มันยังไงนี่ จะติดไหมนี่ หรือว่าลงไปปั่นเฉยๆ โอ้ตรงนี้น่าถมนะพี่น้อง น่าถมเลย อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เราก็ ให้ดูทางที่เราวิ่งออกมาฮะพี่น้อง แล้วก็กับนายบอนะครับเผื่อที่จะ มีท่านใดที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เข้าที่บ้านตาเก๋นะพี่น้อง หมู่2นะครับ สระประมาณ 50 ไร่นะพี่น้องนะอ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ